คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมช่วงไม่กี่ปีมานี้ โลกถึงดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนที่ควรตกตามฤดูกาลกลับเทลงมาแบบไม่ให้ตั้งตัว อากาศที่เคยคาดเดาได้ กลับแปรปรวนจนเราเริ่มไม่แน่ใจว่า พรุ่งนี้จะร้อน หนาว หรือพายุเข้า คุณเคยถามตัวเองไหมว่า นี่คือเรื่องบังเอิญ หรือเป็นสัญญาณบางอย่างที่เรากำลังมองข้าม ทำไมคนจำนวนมาก รู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น ป่วยบ่อยขึ้น และเหมือนใช้ชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอนมากกว่าที่เคยเป็น หรือคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมว่า ทุกอย่างรอบตัวกำลังเร่งเร็วขึ้น แต่หัวใจของเรากลับตามไม่ทัน ในขณะที่โลกหมุนไปข้างหน้า บางอย่างกำลังถอยหลัง ความมั่นคง ความปลอดภัย และความอุ่นใจที่เราเคยคิดว่ามีอยู่ตลอด มีคนจำนวนไม่น้อย เริ่มได้ยินคำเตือนจากหลายทิศทาง ทั้งจากธรรมชาติ จากเหตุการณ์ และจากคำทำนายที่ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้ตื่น ปีหนึ่งถูกเรียกด้วยชื่อที่ฟังแล้วไม่สบายใจนัก ปีแห่งม้าที่ต้องลุยผ่านเปลวไฟ ม้าคือความเร็ว คือพลังของมนุษย์ ไฟ คือวิกฤต คือสิ่งที่เผาทุกอย่างโดยไม่เลือกว่าคุณพร้อมหรือไม่ เมื่อสองสิ่งนี้มาบรรจบกัน คำถามเดียวที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่า ไฟจะมาแรงแค่ไหน แต่คือ เราจะยืนอยู่ตรงไหน และเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่มันจะมาถึง เรื่องราวต่อจากนี้ไม่ใช่เพื่อทำนายชะตาใคร แต่เพื่อพาคุณมองโลกในมุมที่คุณอาจไม่เคยมอง และบางทีเมื่อคุณฟังจนจบ คุณอาจเข้าใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแม้แต่น้อย เมื่อฟังเรื่องนี้ คุณอาจจะพบคำตอบของคำถามในใจคุณมาตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับกับมีธรรมอุ่นใจ ที่จะขอเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกท่านที่กำลังค้นหาความสุขภายในใจ วันนี้ขอนำเสนอผ่านเรื่องเล่า โลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่เหมือนโลกที่เราคุ้นเคยอีกต่อไป หลายสิ่งเปลี่ยนแปลงเร็วเกินกว่าที่มนุษย์จะตั้งตัวทัน ภัยธรรมชาติที่เคยเกิดเป็นครั้งคราว กลับเกิดถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น และคาดเดาได้ยากขึ้น เศรษฐกิจที่เคยพอประคองตัวได้ เริ่มบีบคั้นชีวิตผู้คนจนรู้สึกเหมือนหายใจไม่เต็มปอด ความไม่แน่นอนค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในทุกมิติของชีวิต ตั้งแต่เรื่องปากท้องไปจนถึงความมั่นคงของบ้านเมือง หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นเพียงความบังเอิญของโลกที่เปลี่ยนไป หรือเป็นสัญญาณเตือนที่มนุษย์ไม่ควรมองข้ามอีกต่อไป ท่ามกลางความผันผวนเหล่านั้น มีคำทำนายหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในสื่อออนไลน์ และสื่อกระแสหลัก คำทำนายจากผู้หญิงคนหนึ่งที่หลายคนรู้จักในชื่อ หมอปลาย พรายกระซิบ เธอออกมาเตือนถึงปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยถ้อยคำที่ฟังแล้วทำให้หลายคนต้องหยุดคิด เธอเรียกปีนี้ว่า ปีม้าลุยไฟ คำคำนี้ไม่ได้ถูกใช้เพื่อข่มขู่หรือสร้างความหวาดกลัว แต่มันคือภาพเปรียบเทียบของปีที่เต็มไปด้วยแรงปะทะ ความเร่ง และความร้อนแรงในทุกด้านของชีวิต ม้าคือสัญลักษณ์ของพลัง ความเร็ว และการเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แต่เมื่อม้าต้องวิ่งฝ่ากองไฟ แม้จะรอดก็ย่อมต้องแลกมาด้วยบาดแผล ปีนี้จึงไม่ใช่ปีที่ใครจะเดินผ่านไปได้อย่างสบาย โดยไม่สะเทือน คำเตือนของหมอปลายไม่ได้บอกว่าทุกคนจะล้มหรือทุกอย่างจะพัง แต่เธอกำลังบอกว่าถ้ายังใช้ชีวิตด้วยความประมาทเหมือนเดิม ผลลัพธ์อาจรุนแรงกว่าที่เคยเจอมา นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการเตรียมตัว เพราะเมื่อโลกเริ่มส่งสัญญาณแรงขึ้น คนที่ยังไม่ตื่นมักจะเป็นคนที่เจ็บก่อนเสมอ และจากจุดเริ่มต้นตรงนี้เอง เราจะค่อยๆเข้าไปทำความเข้าใจว่า ปีม้าลุยไฟหมายถึงอะไรจริงๆ และมนุษย์ธรรมดาอย่างเราควรยืนอยู่ตรงไหน เมื่อโลกกำลังร้อนแรงขึ้นทุกวัน เมื่อคำว่า ปีม้าลุยไฟ ถูกพูดออกมา หลายคนอาจนึกภาพไม่ออกว่ามันหมายถึงอะไรจริงๆ แต่ถ้าลองหยุดคิดให้ลึกลงไป คำคำนี้ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด ม้า คือสัญลักษณ์ของพลัง ความเร็ว และการไม่หยุดนิ่ง เป็นสัตว์ที่ถูกใช้ในสงคราม ใช้ในการเดินทาง และใช้เป็นแรงขับเคลื่อนของอารยธรรมมนุษย์มาแต่โบราณ แต่ม้าถึงจะแข็งแรงเพียงใด ก็ยังมีขีดจำกัด และเมื่อม้าต้องลุยไฟ นั่นหมายถึงการถูกบังคับให้เดินหน้า ทั้งที่รู้ว่าอันตรายอยู่ตรงหน้า ปีนี้จึงไม่ใช่ปีของการเดินช้าๆ ไม่ใช่ปีของการรอให้ทุกอย่างนิ่ง แล้วค่อยตัดสินใจ แต่เป็นปีที่สถานการณ์จะบังคับให้ทุกคนต้องขยับ ต้องเลือก และต้องรับผลของการตัดสินใจนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หมอปลายเคยเปรียบไว้ว่า ปีลักษณะนี้จะหนักกว่าหลายปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แต่เพราะหลายเรื่องจะเกิดขึ้นพร้อมกัน เรื่องที่เคยแยกกันชัด จะเริ่มซ้อนทับกัน ปัญหาธรรมชาติจะเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจ เศรษฐกิจจะกระทบกับสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ และเมื่อผู้คนเริ่มตึง สังคมก็จะตึงตามไปด้วย ในเชิงสัญลักษณ์ ปีม้าลุยไฟ คือปีที่ธาตุต่างๆ ไม่สมดุล ไฟ แทนความร้อน ความเร่ง อารมณ์ และความกดดัน น้ำแทนความแปรปรวน ความไม่แน่นอน และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อไฟกับน้ำปะทะกัน ผลลัพธ์ที่ได้มักไม่อ่อนโยน นี่จึงเป็นปีที่อารมณ์ของผู้คนจะขึ้นง่าย ตัดสินใจเร็ว และผิดพลาดได้ง่ายกว่าปกติ คนที่เคยใจเย็นอาจเริ่มหงุดหงิด คนที่เคยมั่นคง อาจเริ่มลังเล และคนที่ไม่ทันตั้งตัว อาจถูกกระแสพัดพาจนหลงทิศหลงทาง สาระสำคัญของคำเตือนนี้ ไม่ได้อยู่ที่การทำนายว่า ใครจะโชคดี หรือใครจะโชคร้าย แต่อยู่ที่การเตือนว่า ปีแบบนี้ไม่เหมาะกับความประมาท ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโดยไม่คิด และไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตแบบเดี๋ยวค่อยแก้ เพราะไฟไม่เคยรอใคร ถ้ารู้ว่าต้องขี่ม้าฝ่าไฟ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความเร็ว แต่คือการคุมม้า รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่ง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหลบ และเมื่อเข้าใจภาพรวมของปีม้าลุยไฟแล้ว คำถามต่อไปคือ ไฟนั้นมาจากไหน และสิ่งแรก ๆ ที่หมอปลายเตือนอย่างชัดเจนก็คือ ธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างเงียบ ๆ แต่รุนแรงกว่าที่หลายคนคิด เมื่อพูดถึงไฟ หลายคนอาจนึกถึงความร้อน ความแห้งแล้ง หรือเหตุการณ์ที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว แต่ในคำเตือนของหมอปลาย ไฟในปีม้าลุยไฟไม่ได้มาเพียงลำพัง มันมาพร้อมกับน้ำ น้ำที่มาเร็ว มาแรง และมานานกว่าที่ควรจะเป็น ปีนี้ถูกอธิบายว่าเป็นปีของน้ำฉ่ำ ฝนจะไม่เดินตามฤดูกาล ช่วงเวลาที่ควรจะแห้ง กลับมีฝนตกลงมาอย่างไม่คาดคิด ฝนบางครั้งไม่ได้ตกเพื่อหล่อเลี้ยง แต่ตกจนระบบต่างๆ เริ่มรับไม่ไหว พื้นที่ลุ่มต่ำจะเริ่มมีน้ำขังยาวนาน ท่อระบายน้ำที่เคยพอรับมือได้ จะเริ่มทำงานหนักเกินขีดจำกัด น้ำที่ควรไหล กลับเอ่อ กลับขัง และกลับไม่ยอมไปไหน แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าน้ำบนพื้นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นใต้พื้นดิน เมื่อดินต้องอุ้มน้ำเป็นเวลานาน โครงสร้างภายในของดินจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ดินที่เคยแน่นจะเริ่มอ่อนตัว เกิดโพรง เกิดช่องว่าง โดยที่ไม่มีใครมองเห็น และเมื่อถึงจุดหนึ่ง พื้นดินที่ดูเหมือนปกติ อาจทรุดลงมาโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ถนนที่เคยใช้ทุกวันอาจยุบ อาคารที่ดูมั่นคงอาจทรุด สิ่งปลูกสร้างที่เคยเชื่อถือได้ อาจไม่แข็งแรงอย่างที่คิด โดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่ที่มีการก่อสร้าง การขุดเจาะ และโครงสร้างซ้อนทับกันจำนวนมาก ภัยลักษณะนี้ไม่ได้มาแบบเสียงดัง แต่มาแบบเงียบและรวดเร็ว หมอปลายจึงเตือนว่าปีนี้ไม่ใช่ปีที่เหมาะกับความประมาท โดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัย การซื้อบ้าน การซื้อที่ดิน หรือการลงทุนในสิ่งปลูกสร้าง ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แต่ต้องช้าลง และต้องตรวจสอบให้มากขึ้น เพราะในปีที่ดินไม่มั่นคง การตัดสินใจเร็วอาจกลายเป็นภาระยาวนาน คำเตือนเรื่องน้ำและดินไม่ได้หมายถึงทุกพื้นที่จะเกิดภัย แต่หมายถึงความเสี่ยงโดยรวมกำลังสูงขึ้น และเมื่อธรรมชาติเริ่มไม่เสถียร ชีวิตของผู้คนก็ย่อมได้รับผลกระทบตามไปด้วย สุขภาพ การเดินทาง การทำมาหากิน ทุกอย่างเริ่มต้องเผื่อ ต้องคิด และต้องระวังมากกว่าเดิม และในขณะที่เรากำลังมองเห็นภัยที่มากับน้ำและมากับดิน ยังมีภัยอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้มากับฝน ไม่ได้มากับแผ่นดิน แต่มาแบบมองไม่เห็น และสัมผัสไม่ได้ในทันที ศัตรูที่ไม่ส่งเสียง แต่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในชีวิต และนั่นคือสิ่งที่หมอปลายเรียกว่า สงครามในรูปแบบใหม่ เมื่อโลกดูเหมือนจะกลับมาเดินหน้า ผู้คนเริ่มออกจากบ้าน เริ่มใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ในความคึกคักนั้นมีบางอย่างที่ไม่เคยหายไปไหน มันไม่ส่งเสียง ไม่แสดงตัว และไม่เลือกเหยื่อ ภัยที่มองไม่เห็นไม่ได้อยู่ในข่าวทุกวัน แต่ซ่อนอยู่ในอากาศ ในมือที่เราสัมผัส ในสถานที่ที่เราเคยคิดว่าปลอดภัย โรคไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป หลายคนเคยคิดว่าความเจ็บป่วยคือเรื่องของคนอื่น เป็นเรื่องของคนอ่อนแอ หรือเป็นเพียงสถิติที่ผ่านตาไปในหน้าจอ จนกระทั่งวันหนึ่ง มันเดินเข้ามาใกล้กว่าที่คิด บางคนเริ่มจากอาการเล็กน้อย ไอเพียงนิด เหนื่อยง่ายกว่าปกติ ร่างกายเหมือนยังไหว แต่ไม่เหมือนเดิม บางคนรู้ตัวอีกทีก็อยู่ในห้องที่เงียบเกินไป มีเพียงเสียงเครื่องมือ และเวลาที่เดินช้าลงอย่างน่ากลัว โลกใบเดิม แต่กติกาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว การใช้ชีวิตจึงไม่ใช่แค่การออกไปหาโอกาส แต่คือการรู้จักระวังตัว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเข้าใจ เข้าใจว่าร่างกายมนุษย์ไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิด และสิ่งที่เล็กจนมองไม่เห็น อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ ความประมาทไม่ใช่การไม่รู้ แต่คือรู้แล้วเลือกจะมองข้าม ในโลกที่ทุกอย่างเร็ว ข้อมูลไหลผ่านไม่หยุด หลายคนเลือกฟังเฉพาะสิ่งที่สบายใจ และปิดหูปิดตากับคำเตือนที่ไม่อยากได้ยิน แต่ธรรมชาติไม่เคยต่อรองกับใคร โรคไม่ถามว่าเราพร้อมหรือไม่ ไม่สนว่าเรายุ่งแค่ไหน และไม่สนว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันเพียงแค่ทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบงัน จากวันที่เราเคยจับราวบันไดโดยไม่คิด นั่งใกล้ใครก็ไม่ระแวง หายใจร่วมกันโดยไม่ตั้งคำถาม วันนี้ทุกการสัมผัส ทุกการเข้าใกล้ ล้วนต้องมีสติอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่เพื่อใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว แต่เพื่อใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทัน เพราะโลกไม่ได้อันตรายขึ้นต่างหาก แต่มนุษย์เริ่มมองเห็นความจริงมากขึ้นต่างหาก และเมื่อเรามองเห็นแล้วคำถามสำคัญไม่ใช่จะหลีกหนีอย่างไร แต่คือจะอยู่ร่วมกับความจริงนี้อย่างไร โดยไม่เสียทั้งชีวิต และไม่เสียทั้งหัวใจ ตรงนี้เองที่เรื่องราวเริ่มลึกกว่าคำว่าโรค และพาเราเข้าไปสู่สิ่งที่หลายคนมองข้าม นั่นคือ ทัศนคติ การดูแลตัวเอง และการรับผิดชอบต่อคนรอบข้าง เพราะในโลกที่ภัยมองไม่เห็น คนที่รอดไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่รู้จักระวังก่อนที่จะสายเกินไป หลังจากคลื่นของเหตุการณ์สงบลง หลายคนคิดว่าเรื่องราวจบแล้ว โลกกลับมาเปิด ถนนกลับมาคึกคัก เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่สำหรับบางชีวิต ผลกระทบไม่ได้จบลงพร้อมข่าว ร่างกายบางคนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหนื่อยง่าย พักนานแค่ไหนก็ไม่เต็ม อาการเล็กๆที่เคยหายเองกลับอยู่กับเรานานกว่าที่คิด บางคนไม่เจ็บป่วยรุนแรง แต่เสียบางอย่างไปอย่างเงียบๆ พลัง ความมั่นใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เห็นในผลตรวจ แต่สัมผัสได้ทุกวัน และนั่นทำให้ผู้คนเริ่มเรียนรู้ว่า สุขภาพไม่ใช่แค่การไม่ป่วย แต่มันคือการใช้ชีวิตได้เต็มที่ โดยไม่ต้องฝืนร่างกายของตัวเอง หลายคนเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะใครบังคับ แต่เพราะเคยผ่านจุดที่ไม่อยากกลับไปอีก เริ่มนอนให้พอ กินให้ช้าลง ฟังสัญญาณของร่างกายมากขึ้น จากคนที่เคยคิดว่า พักผ่อนไว้ทีหลังได้ กลายเป็นคนที่รู้ว่า ร่างกายไม่มีปุ่มรีสตาร์ท พร้อมกันนั้น จิตใจก็เปลี่ยนไปเช่นกัน บางคนเริ่มกลัว ไม่กล้าออกไปเหมือนเดิม ระแวงง่าย คิดมากกับอาการเล็กน้อย แต่บางคนกลับมองเห็นคุณค่าของวันธรรมดามากกว่าที่เคย เช้าวันหนึ่งที่ตื่นมาแล้วหายใจได้ปกติ การเดินออกไปสูดอากาศ การได้นั่งกินข้าวพร้อมคนในบ้าน สิ่งที่เคยธรรมดากลับมีความหมายขึ้นอย่างเงียบๆ บทเรียนสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่า โลกโหดร้ายแค่ไหน แต่อยู่ที่เราเคยใช้ชีวิตโดยไม่เห็นค่ามันมากเพียงใด หลายคนเลิกผัดวัน เลิกคิดว่าเดี๋ยวค่อยดูแลตัวเอง เพราะรู้แล้วว่าคำว่าเดี๋ยวอาจไม่มาถึง และเมื่อผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ ผู้คนจำนวนมากไม่ได้ถามว่าจะรอดยังไง แต่เริ่มถามว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือให้คุ้มยังไง ไม่ใช่คุ้มในความหมายของเงินหรือความสำเร็จ แต่คุ้มในความหมายของการไม่ละเลยตัวเอง และไม่ละเลยคนที่รัก นี่คือจุดที่หลายคนเริ่มเข้าใจว่า การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่คือความรับผิดชอบต่อคนรอบข้าง เพราะเมื่อเราล้มไม่ได้มีแค่เราที่เจ็บ และจากบทเรียนเหล่านี้เอง บางคนเริ่มมองหาคำตอบที่ลึกกว่าการแพทย์ ลึกกว่าพฤติกรรม คำตอบที่เกี่ยวกับความหมายของการมีชีวิต และสิ่งยึดเหนี่ยวใจในวันที่ไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ ซึ่งนั่นคือจุดที่สุขภาพกาย สุขภาพใจ และศรัทธาเริ่มเดินมาบรรจบกันอย่างชัดเจน
ในช่วงเวลาที่โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน หลายคนเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนพื้นดินที่ไม่มั่นคง ข่าวร้ายเดินทางเร็วกว่าแสง ภัยพิบัติเกิดขึ้นถี่จนกลายเป็นเรื่องปกติ เศรษฐกิจบีบคั้น สุขภาพสั่นคลอน และความแน่นอนกลายเป็นของหายาก ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ มีคำเตือนบางอย่างค่อยๆดังขึ้นจากขอบฟ้า ไม่ใช่เสียงตะโกน แต่เป็นเสียงกระซิบ ที่ดังพอจะทำให้คนมีสติหยุดฟัง คำทำนายหนึ่ง ถูกนิยามด้วยคำสั้นๆ แต่รุนแรง ปีแห่งม้าที่ต้องลุยผ่านเปลวไฟ ปีที่ความเร็ว ความโลภ และความประมาทจะถูกทดสอบพร้อมกัน ม้าคือพลัง คือความทะเยอทะยาน คือการวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่หันหลังกลับ ไฟคือวิกฤต คือความร้อนแรง คือสิ่งที่เผาผลาญทุกอย่างโดยไม่เลือกหน้า เมื่อม้าต้องลุยไฟ ไม่มีใครผ่านไปได้โดยไม่เจ็บ มีเพียงคำถามเดียว เราจะผ่านไปอย่างมีสติ หรือถูกไฟกลืนหายไปพร้อมความเร่งรีบของตัวเอง สัญญาณแรกเริ่มจากธรรมชาติ สิ่งที่มนุษย์คิดว่าควบคุมได้ กลับเป็นสิ่งที่เตือนเราดังที่สุด ฤดูกาลเริ่มสับสน ฝนมาในเวลาที่ไม่ควรมา ตกหนัก เหมือนฟ้าเปิดประตูค้างไว้ น้ำไม่ได้แค่ท่วม แต่นิ่ง แช่ ซึม จนแผ่นดินอิ่มตัว เมื่อดินอิ่มน้ำ มันไม่ร้องเตือน มันไม่ส่งเสียง มันแค่ทรุด ในวันที่ไม่มีใครคาดคิด ถนนที่เคยผ่านทุกวัน อาคารที่ดูมั่นคง อาจยุบตัวลงต่อหน้าต่อตา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นใต้ฝ่าเท้า คือภัยที่มองไม่เห็น เมืองใหญ่ยิ่งเสี่ยง เพราะใต้เมืองเต็มไปด้วยการขุด การเจาะ การถม เมื่อธรรมชาติเอาน้ำมาทดสอบ โครงสร้างที่เคยนิ่งก็เริ่มสั่น คำเตือนจึงไม่ได้บอกให้กลัว แต่บอกให้ระวัง ให้ชะลอ ให้คิดก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะเรื่องที่ดิน บ้าน และการลงทุนระยะยาว แต่ภัยที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่ดิน และไม่ใช่ไฟ คือสิ่งที่เราไม่เห็นและมองข้ามมันมาตลอด โรคกลับมาในรูปแบบใหม่ ไม่รุนแรงฉับพลัน แต่ยืดเยื้อ ทรมาน และกัดกินชีวิตอย่างเงียบงัน เชื้อเก่าผสมกับเชื้อใหม่ อาการคล้ายเดิมแต่รักษายากกว่า บางคนไม่ล้มทันที แต่ไม่เคยฟื้นเต็มที่อีกเลย การเดินทางกลายเป็นตัวแปรสำคัญ โรคเดินทางพร้อมคน โดยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นพาหะ โลกที่เคยเปิดกว้างจึงต้องเรียนรู้คำว่า ระวังอีกครั้ง หน้ากากไม่ใช่ความกลัว แต่คือความรับผิดชอบ อาหารสุกไม่ใช่ความระแวง แต่คือการดูแลตัวเอง เมื่อสุขภาพเริ่มสั่น เศรษฐกิจก็เริ่มไหวตาม รายจ่ายเพิ่ม รายรับไม่แน่นอน ภาษีเข้ม ของแพง หนี้ผูกชีวิตคนจำนวนมากไว้กับอนาคตที่คาดเดาไม่ได้ เงินไม่ใช่คำตอบ แต่การจัดการเงินคือสิ่งที่จะตัดสินว่าใครอยู่รอดท่ามกลางความผันผวน สินทรัพย์ที่ไม่ต้องอธิบายกลับมีค่า ทองคำไม่ใช่เพราะมันสวย แต่เพราะมันนิ่งในวันที่ทุกอย่างสั่น ไม่ใช่การรวยเร็ว แต่คือการรักษาคุณค่าให้ผ่านวิกฤต ในขณะเดียวกัน ของราคาถูกจากต่างแดนไหลเข้ามาอย่างน่าตกใจ ถูก เร็ว แต่แฝงความเสี่ยง ไฟไหม้ ระเบิด และอันตรายที่ไม่มีมาตรฐานรองรับ ของถูกอาจแพงที่สุดในวันที่ต้องจ่ายด้วยชีวิต เมื่อปากท้องตึง การเมืองก็เริ่มร้าว ภายนอกดูนิ่ง แต่ภายในเต็มไปด้วยแรงเสียดทาน คนที่เคยร่วมมือเริ่มไม่มองตากัน ความขัดแย้งไม่ได้มาจากศัตรู แต่มาจากคนวงใน ช่วงหนึ่งของปีจะเป็นจุดเปลี่ยน เหตุการณ์เกิดเร็วเหมือนฟ้าผ่า ตั้งตัวไม่ทัน แต่ส่งผลยาว อำนาจบางสีจะโดดเด่น และกำหนดทิศทางมากกว่าที่ใครคาดคิด ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันโดยบังเอิญ แต่มาเป็นบททดสอบให้มนุษย์หยุดและมองชีวิตใหม่ หลังผ่านเหตุการณ์หนัก หลายคนเปลี่ยนไป ไม่ใช้ชีวิตเร็วเหมือนเดิม ไม่ประมาทเหมือนก่อน ไม่คิดว่าร่างกายจะทนได้ทุกอย่าง เริ่มฟังตัวเอง เริ่มพัก เริ่มเลือก บทเรียนสำคัญไม่ใช่การเอาตัวรอด แต่คือการอยู่ให้เป็น และเมื่อทุกอย่างสั่น สุดท้ายที่คนกลับไปหาคือศรัทธา ไม่ใช่เพื่อขอให้โลกสงบ แต่เพื่อให้ใจนิ่งพอจะยืนอยู่ในโลกที่ไม่สงบ ศรัทธาไม่ต้องเหมือนกัน แต่ต้องจริง การไหว้ การสวด การนั่งเงียบ หรือการทำความดีเล็กๆ ล้วนเป็นที่ยึดในวันที่ใจอ่อนแรง เมื่อมีสติ เราจะไม่เร่ง เมื่อไม่เร่งเราจะไม่พลาด ปีแห่งม้าลุยไฟจึงไม่ใช่ปีแห่งหายนะ แต่เป็นปีแห่งการคัดกรอง ใครมีสติจะผ่าน ใครประมาทจะเจ็บ และเมื่อไฟมอดลง คนที่เหลือจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะอ่อนโยนขึ้น รอบคอบขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่คือแผนที่สำหรับคนที่อยากอยู่รอดอย่างมีความหมาย ขอให้ทุกคนผ่านปีแห่งบททดสอบนี้ด้วยสติ ศรัทธา และหัวใจที่ไม่ประมาท
เมื่อเรื่องราวทั้งหมดค่อยๆคลี่คลายลงตรงจุดนี้ สิ่งที่เหลืออยู่อาจไม่ใช่ความกลัว และไม่ใช่คำทำนาย แต่คือสติที่ค่อยๆตกตะกอนอยู่ในใจของผู้ฟังทุกคน ปีที่ถูกเรียกว่า ปีแห่งม้าที่ต้องลุยผ่านเปลวไฟ อาจไม่ใช่ปีที่โหดร้ายที่สุด แต่เป็นปีที่บังคับให้มนุษย์ต้องหยุดวิ่ง แล้วหันกลับมามองชีวิตของตัวเองอย่างจริงจัง เพราะไฟไม่ได้เผาเฉพาะสิ่งที่อ่อนแอ แต่มันเผาสิ่งที่ประมาท และเผาความคิดที่ว่าเราจะอยู่แบบเดิมไปได้ตลอด บทเรียนจากเรื่องนี้ไม่ใช่การเตรียมตัวหนีภัย แต่คือการเตรียมใจให้พร้อมอยู่กับโลกที่ไม่แน่นอน เมื่อเรามีสติ เราจะไม่ตื่นตระหนก เมื่อเรามีศรัทธา เราจะไม่หลงทาง และเมื่อเราดูแลตัวเองได้ เราจะไม่เป็นภาระให้ใครในวันที่โลกหนักขึ้น ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนเลือกได้ว่าวันนี้จะใช้ชีวิตอย่างไร จะใช้ชีวิตด้วยความประมาท หรือใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณหยุดฟังตัวเองมากขึ้น ดูแลร่างกายมากขึ้น ใช้เงินอย่างมีสติขึ้น หรืออ่อนโยนกับคนรอบตัวมากขึ้นอีกนิด นั่นแปลว่า เรื่องเล่านี้ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว ขออวยพรให้ทุกท่านผ่านทุกบททดสอบของชีวิต ด้วยสติที่มั่นคง ด้วยหัวใจที่ไม่หวั่นไหว และด้วยศรัทธาที่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่จริงแท้และพอเพียง ขอให้ทุกย่างก้าวแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ทุกการตัดสินใจมีปัญญานำทาง และขอให้ทุกคนผ่านปีแห่งบททดสอบนี้อย่างเข้มแข็งและงดงาม หากคุณชอบเรื่องเล่าแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องมีธรรมอุ่นใจ เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าเรื่องต่อไป ที่จะพาคุณมองโลกลึกกว่าเดิม นิ่งกว่าเดิม และเข้าใจชีวิตมากขึ้นทุกครั้งที่ฟัง ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่สงบ และขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่คุณใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท